เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เล่น Magician ครับ บอกเลยว่าเล่นวันเดียวลงทั้งสองคลิป <laughs> เป็นคนที่ขยันลงคลิปครับ <laughs> ขยันลงคลิปแต่ต้องรอนานๆหน่อยนะครับ เอ่อเอ่อผมลืมบอกครับทางด้านของเดือน เมษาเอ้ยมีมีนาถึงเมษาผมอาจจะไม่ลงคลิปประมาณ ทักสองสามเดือนนะครับ เนื่องจากว่า เราติดภารกิจครับ ไม่สามารถลงคลิปได้ นะ บอกทุกคนไปก่อนนะครับ วันนี้ผมจะลงคลิปรัวๆไปเลยนะครับ เล่นเสร็จก็ลงคลิปครับรัวๆเลยครับ โตกเดย์ครับเป็นฟิลิปนะครับ แล้วเหมือนว่า Magician ครับ จะโดนไล่เป็นคนแรกเลยครับ อันนั้นมันแหลกมันปิงนะมันก็เลยเป็นอย่างนั้น แต่ข้ามมาตรงนี้ครับฟิลิปตีไม่โดนครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้มีอิลูชัส อิลูเชียนอยู่ทั้งหมดสามตัวยังไม่ได้ใช้นะครับ แต่จะข้ามมาหรือเปล่าเขายังไม่ข้ามครับตัดสินใจยังไม่ข้าม แต่ตียังไม่โดนครับ อิลูเชียนเข้ามาพับเอกมาตีด้านฟิลิปไปเลยครับโอ้โห ด้านของ Magician นะครับ โอ้โหทำเพื่อทำได้ดีครับ อิลูชัสดีซะด้วยเมื่อกี้ครับ แต่ตกดียี่สิบเก้านะครับสามสิบสามสี่สิบห้าอิลูชัสมาหนึ่งครับ จะเป็นยังไงอิลูชัสเจ้าแล้วพับแผ่งมาอีกแผ่นที่สองไปเลยครับ โอ้โหไม่จริงแค่ทำได้ดีจริงๆครับ ชื่นชมในความสามารถครับแล้วก็ต้องแข็งขึ้นมาโดนตีไปหนึ่งแผล ครับแผ่นไม้จะไปก่อนตรงนี้เบสเมนกันอยู่ครับ แต่จะงานเข้าแล้วครับมีเบสเมนตรงนี้แล้วจะเก้าสิบ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้ถือว่าดีครับที่แบบไม่โดน หนึ่งร้อยนะครับ ปิงปิงกันเข้ามาครับตรงนี้ แล้วไม่ยอมตีด้วยทางด้านของฟิลิปนะครับ แล้วหลบได้ครับทางด้าน Magician แล้วตรงนี้มาแป้งไม้ไม่โดนครับ แต่ตรงนี้เตะไม่โดนอีกแล้วครับฟิลิปโอ้โหมันจะแขนสั้นในขนาดนั้นแต่ตรงนี้ต้องตีโดนแล้วแหละครับ โอ้บ้า Magician จุ๊บไปทั้งสองเครื่องนะครับ บอกเลยว่าโหดจริงๆครับ นี่ในแรงนะครับย้ำว่าในแรงนะครับโอ้โห ฟิลิปเลือกที่จะโซนเครื่องกันหน่อยครับ แต่ตรงนี้ไปดูทางด้านด็อกเตอร์กันบ้างด็อกเตอร์ รอกันอยู่ครับ เอาเข้าไปครับยิงแว็กเข้าไปครับตรงนี้ แล้ว Magician ถูกช่วยมาที่เรียบร้อยครับ หลังแพทริเซียครับยังยึกยักยอกแยกนะครับยังอยู่ครับ แพทริเซียครับ ตรงนี้จะวนรอบที่หนึ่ง กลับมาบริเวณตรงไม้สองแผ่นครับ แล้วแพทริเซียเป็นยังไงพับไม้เตน่าไปเรียบร้อยครับ ถือว่าทำได้ดีจริงครับแพทริเซีย และตรงนี้เบื่อทางด้านของไอ้ทางด้านของ ฟิลิปจะหลุดไปที่เรียบร้อยครับ เมจิเชียนครับต้องเดินหาคนฮิวกันหน่อยครับ Prisoner ก็อยู่บริเวณหน้าประตูนะครับ เอชเตสครับเหมือนจะไป ปั่นที่หน้าประตู โรงงานกันนะครับแต่ตรงนี้ครับฟิลิปไม่ยอมถอนเครื่องซะด้วย แล้วเมจิกเชียนว่ายังไงครับพยายามจะเดินหาของกันหน่อยครับ โอ้โหไม่มีอะไรเลย เหมือนจะมีบิงนะครับ อ่ะเราบิงออกมาเป็นที่เรียบร้อยจะโดนหรือเปล่าครับ โดนเป็นที่เรียบร้อยครับ เมจิกเชียนครับจะเดินไปหารูก้านะครับ แล้วทางด้านเอชเตสครับ ยืนแล่ๆล่อๆกันอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเก็บชาร์จกันไปครับ เก็บชาร์จกันไปเก็บชาร์จกันไป แล้วยิงเอามาปิดล็อกนะไอ ปิดล็อกแผนไม้กันไปครับ ตรงนี้จะตีไปตรงหนึ่งที่แล้วรออะไรก็แพทตีเสียบงสามไปเลย แล้วทำไมไม่วนเข้าไปตรงนั้นล่ะเนาะ โอ้โหแพทตีเซียอะไรของเขาแวกร้อนเข้ามานะครับจะยิงทางด้านของด็อกเตอร์สาวกันไป และข้ามตามกันมาเครื่องเตรียมไปที่เรียบร้อยครับ และตรงนี้เลือกที่จะจุดไปเลยครับทางด้าน Prisoner นะครับ คนจุดเมจิกเชียนเปิดประตูกันอยู่ครับเต็ดออเดอร์ใช้พิเชียนครับแต่นี่วันเต็ดออเดอร์หายไปที่เรียบร้อยครับ และประตูได้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เหมือนว่าทางด้านของด็อกเตอร์จะล้มไปที่เรียบร้อยนะครับ อ่าและทีนี้มาดู Prisoner ครับออกกันอยู่ครับเอเชเตสครับประตูใกล้เปิดหรือยังครับ เปิดไปที่เรียบร้อยกับเอเชเตสครับสำหรับประตูนะครับ ส่วนด็อกเตอร์ครับจะลุกเองได้หรือยังครับ ลุกช้าเดี๋ยวตายนะครับ เหมือนจะลุกหรือเปล่าครับ ทำไมไม่ยอมลุกเขาดิลุกช้าจังเลย พอลุกขึ้นมาก็เป็นอย่างนี้อ๋อมัน เกมมันจบแล้วนะครับพี่น้อง เมื่อกี้มันค้างนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับคุณ สวัสดีครับ